ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ Minerva Tarot ค่ะ คลิปนี้คือแรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบหัวข้อ วิธีชนะใจเขา คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นผู้นำนะคะ มีความใจแข็งแล้วก็เด็ดเดี่ยวพอสมควร การจะเอาชนะใจเขาได้คุณจะต้องเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายนะคะ การลงมือทำอย่างชัดเจน การมีจินตภาพถึงสิ่งที่คุณมุ่งมั่นนะคะ ปรารถนาถึงปลายทางที่ชัดเจนนะคะ อยากจะ commitment ก็ต้องชัดเจนกับเขาให้มากๆ การพูดคุยนะคะ การมีความอ่อนโยนนะคะ การสัมผัส การให้ความเห็นอกเห็นใจนะคะ การดูแลจิตใจของเขาเนี่ยแหละ ที่จะทำให้เขารู้สึกถึงความรู้สึกของคุณนะคะ การเอาชนะนะคะ เขาเองอาจจะเป็นคนที่มีความ มีคนรู้จักเยอะ มีคนคุยเยอะนะคะ เพราะงั้นคุณจะต้องเป็นคนที่ชัดเจน แล้วก็จริงจัง แล้วก็ดูแลเอาใจใส่ และก็พยายามนะคะ ให้เขานั้นรู้สึกถึงการกระทำของคุณนะคะ ให้มากเข้าไว้ เขาถึงจะใจอ่อนกับคุณนะคะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ